สวัสดีครับ ชาวราศีธนูนะครับ มาดูกันว่าหลังวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ Lion Gate Portal ครับ ประตู สิงโตเปิดออกนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง วันที่ 8 สิงหาคมของทุกปีครับ คือช่วงเวลาที่ Lion Gate Portal เนี่ยนะครับ หรือช่วงพลังงานของจักรวาลเปิดทางให้แสงสว่างนะครับ ฉายลงมายังโลกโดยตรงนะครับ พร้อมกับพลังงานจากกลุ่มดาวสิงโต และพลังงานของหมายเลข 8 ที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความไม่สิ้นสุด พลังงานของความกล้าการแสดงตัวตนออกมานะครับ วันนี้จึงเป็นวันที่ทุกๆคนที่เป็นสายจิตวิญญาณเป็นพลังงานอาจจะถือว่าเป็นวันเนี้ยเป็นวันของโชคชะตา การปลดล็อกภายในหรือการเปิดออกของบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นชาวธนูลองมาดูกันครับว่า หลังวันที่ 8 เดือน 8 นี้นะครับ พลังงานการปลดล็อกของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ Saturn ครับ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความอดทน เป็นตัวแทนของวินัย เป็นตัวแทนของบทเรียนกรรม เป็นตัวแทนของความหนักในชีวิต เป็นตัวแทนของ ความอดทนด้วย ดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์มาในพลังงานของราศีธนูนะครับ ของคุณด้วย structure คือ การติดอยู่ในพลังงานอะไรบางอย่าง ต้องบอกว่าในไพ่ใบนี้นะครับสำหรับชาวธนูแล้วผมมองว่าดาวเสาร์มานะครับ มันคือการบอกถึงความอดทน อดทนในชีวิต อดทนในเป้าหมายนะครับ อดทนในสิ่งต่างๆ หรือคุณกำลังสร้างตัวตน สร้างฐานะ สร้างโครงสร้าง สร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับตัวคุณอยู่ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ดาวเสาร์มามันคือบอกว่าวินัย นะครับ วินัย step ไปทีละขั้น ไปทีละตอน ค่อยๆไป เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เคลื่อนที่นะครับ ช้าด้วยเนาะ และตรงนี้เนี่ยสำหรับบางคนมันคือการบอกถึง การเจอบททดสอบหนักๆที่อาจจะเข้ามา ประตูวันที่ 8 เดือน 8 เนี่ยนะครับสำหรับดาวเสาร์ สำหรับชาวราศีธนูผมมองว่าช่วงเวลาของความยากลำบากของคุณเนี่ยกำลังจะหมดไป หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือ การที่คุณยอมรับพลังงานของตัวคุณ ไพ่ใบนี้คือการ ก้าวไปสู่ step ใหม่ของชีวิตของตัวคุณ คุณชาวธนูครับ คุณมีความเก่ง คุณมีความทะเยอทะยานนะครับ เฟสใหม่ของคุณมันกำลังเปิดออก แต่การเปิดออกของคุณมันมาพร้อมกับคุณต้องมีโครงสร้างรากฐานมีระเบียบ เช่น สมมุติถ้าคุณอยากจะแบบ ประสบความสำเร็จในอะไรบางอย่าง ในการบริหารจัดการการเงินแน่นอนว่า ดาวเสาร์มา มันก็ต้องมีระเบียบวินัยในการจัดรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆ หรือคุณทำธุรกิจคุณก็ต้องมีโครงสร้าง อะไรที่มันเป็นพื้นฐานที่หนักแน่นที่มั่นคง อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูผมมองว่าพลังงานของ Lion Gate 88 นี้เนี่ยนะครับประตูจักรวาลนี้เนี่ยกำลังบอกถึงวินัยบางอย่าง หรือการรับผิดชอบหน้าที่ชีวิตของคุณอย่างจริงจังก็ได้ ขอดูหน่อยนะครับ ชาวธนู หลังจากวันที่ 8 เดือน 8 นี้นะครับ ประตูสิงโตเปิดออกสัญญาณสิ่งดีๆใด อะไรจะเข้ามาบ้าง Seven of Swords Ace of Pentacles ครับ หรือ Ace of Coins นั่นเอง เนี่ยแหละครับ Ace of Coins คือรากฐานความมั่นคง การเรียนรู้นะครับ การพัฒนาตัวเอง หรือการผลักดันตัวคุณ Queen of Wands ครับ The Sun ว้าว The Sun มานะครับ ความสำเร็จ แล้วก็ King of Swords ตำแหน่งการเติบโต การตัดสินใจ การคิดวิเคราะห์ ไอเดีย ผู้นำ Strength ครับ ความแข็งแกร่ง ความอดทน Ace of Swords ครับ ไอเดียใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ ลู่ทางใหม่ๆ ความคิด Intuition ปัญญาญาณ แล้วก็มี Ace of Swords ครับ ใต้สำรับ <laughs> เนี่ยครับ มันเหมือนดาวเสาร์อ่ะ คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันถูกพันธนาการไปด้วยบ่วงอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ทำไมรู้สึกชีวิตติดขัด ทำไมรู้สึกการเงินติดขัด ทำไมรู้สึกสิ่งต่างๆ พลังงานต่างๆของคุณในช่วงนี้ ความคิดไอเดียมุมมองหรืออื่นๆมึนๆตันๆอะไรต่างๆไป ผมมองว่ามันคือพลังงานของดาวเสาร์ใน birth chart หรือฐานดวงชะตาของคุณด้วยที่มันกำลังเคลื่อนที่หรือมันกำลังโยกย้าย หรือมันไปอยู่ในเรือนที่มันมีอิทธิพลต่อความคิดของคุณนะครับ อาจจะเป็นเรือนที่ 3 อาจจะเป็นเรือนที่ 6 อาจจะเป็นเรือนที่ 11 นะครับของคุณก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหนักหน่วงกับชีวิตอยู่ณช่วงนี้นะครับ ผมมองว่าประตู 888 เนี่ย Lion Gate เปิดออกเนี่ย มันคือการยอมรับพลังงานว่าคุณเป็นผู้สร้างพลังงาน ว่าคุณเป็นผู้กำหนดพลังงานของตัวคุณนะครับ Structure นะครับ คือโครงสร้าง ดังนั้นเนี่ย โครงสร้างอะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะพังทลายลงนะครับ พังทลายลงไปเพื่อโครงสร้างใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมา ในพลังงานของชาวธนูผมมองเห็นถึงความแข็งแกร่ง Strength นะครับ King of Swords ความอดทนนะครับ หรือการมีวินัยนั่นเอง ชาวธนูครับ ผมมองว่า ประตูตรงเนี้ยนะครับ สำหรับคุณที่ยังจับทางไม่ถูกนะครับ มันคือช่วงเวลาของการปล่อยวางให้จักรวาล คือ มันเหมือนกับว่า เรามีเป้าหมาย เรามีช่องทางอะไรบางอย่าง แต่เรา ทำด้วยความรู้สึกต่อต้าน เราทำด้วยความรู้สึกกังวล เราทำด้วยความรู้สึกกลัวอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันเลยทำให้ผลลัพธ์ของความมั่งคั่ง หรือผลลัพธ์ของสิ่งที่ดี มันยังมองเห็นไม่เต็มที่ ชาวธนูก็เลยต้องปล่อยวางมือแล้วให้จักรวาลทำ ด้วยธรรมชาติของดาวเสาร์ มันคือความล่าช้าอยู่แล้ว ดังนั้นเป้าหมายของคุณหรือความสำเร็จของคุณหรือสิ่งที่คุณอยากได้ มันเข้ามาแน่นอน คุณอยากได้ความสำเร็จในเงินนะครับ ขายที่ได้ มีธุรกิจของคุณเจริญเติบโต มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะครับ อะไรแบบเนี้ย แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งมันเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงถึงกัน ดังนั้นพลังงานของคุณชาวธนู คุณประสบความสำเร็จในเส้นทางชีวิต ในเส้นทางอาชีพ ในเส้นทางธุรกิจของคุณหลังวันที่ 8 เดือน 8 นี้ได้แน่นอน แต่คุณนะครับก็ต้องลุยของคุณ ในวินัยของคุณอย่างเต็มที่ และคุณต้องปล่อยมือให้จักรวาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะครับ คุณทำของคุณ ไปเลยนะครับ อย่างเต็มที่ แต่คุณต้องเช็คอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยว่า คุณไม่ได้ทำธุรกิจเนี้ย คุณไม่ได้ทำสิ่งเนี้ยด้วยความรู้สึกกดดันว่าจะต้องได้เงิน จะต้องได้กำไรอย่างเดียว แต่ลองเปลี่ยนว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันให้อะไรกับผู้คนนะครับ มันจะกลายเป็น ผ่อนคลาย มันจะกลายเป็นความรู้สึกว่าไม่มีแรงต้านเกี่ยวกับต้องได้เงินอย่างเดียว แต่คุณได้ให้อะไรออกไป เมื่อคุณเริ่มฝึกแบบนี้ คุณจะเริ่มเห็นปาฏิหาริย์ที่เคลื่อนที่เข้ามา The Sun นะครับ คือพลังงานบวก The Sun คือแสงอาทิตย์ที่ส่องประกายในชีวิตคุณ ผมเห็นถึงสนามพลังงานออร่าของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ในหน้าที่การงาน ในตำแหน่งการงาน เงินตำแหน่งนะครับ เงินจากธุรกิจหรือสิ่งที่คุณสร้างมาอยู่ด้วย และไอเดียบางอย่างของคุณกำลังเปิดออก นะครับ ไอเดียหรือหนทาง หรือคุณอยากจะไปแบบมีไอเดียอะไรที่คุณอยากจะทำอยู่เพื่อสร้างรายได้ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตของคุณอะ หลังจากวันที่ 8 เดือน 8 เนี่ยนะครับ มันเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณเหมือนกัน โอกาสกำลังเข้ามา ผมเห็นถึงโอกาส ที่กำลังเข้ามาหาคุณนะครับ โอกาสที่จะ ให้คุณมั่นคงสร้างรายได้ โอกาสที่จะทำให้คุณได้สร้างชื่อเสียง การเติบโตมีตัวตนนะครับ โอกาสที่คุณจะได้เป็นหัวหน้านะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในองค์กรอะไรแบบเนี้ยก็มีได้เหมือนกัน หรือใครที่ทำธุรกิจกิจการของตัวเอง ผมเชื่อว่า Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย มันคือช่วงเวลาของการเบ่งบาน เมล็ดพันธุ์การเติบโตทางการเงินของคุณนะครับ ให้พลังงานดูไปในโทนของความสดใสความโชคดีนั่นเอง เดี๋ยวผมขอใช้ไพ่ Oracle ที่มันเป็นพลังงานของแบบ เสียงภายใน Intuition นะครับ หรือ Higher Self นั่นเอง ชาวราศีธนูครับ หลังวันที่ 8 เดือน 8 นี้นะครับ พลังงานสัญญาณอะไรที่กำลังเข้ามาหาคุณ Your true try can show up until you do นะครับ How can you show more of the real you มันเหมือนในไพ่ใบเนี้ยหมายเลข12นะครับ ผมรู้สึกว่าการได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริงอ่ะ เมื่อคุณเป็นตัวเองอย่างแท้จริงอ่ะ คุณจะฉายแสง คุณจะประสบความสำเร็จ ผมรู้สึกแบบนั้น คุณจะโชว์สิ่งที่คุณมีออกมาได้อย่างไร ศักยภาพที่คุณมี คุณจะสร้าง ธุรกิจสร้างงานของคุณได้อย่างไรที่ ให้โลกได้เห็น ให้สังคมได้เห็นว่าคุณมีดีตรงนี้โดยที่ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น ผมรู้สึกว่าพลังงานของธนูคือเมื่อคุณทำในสิ่งที่รักอ่ะ เมื่อคุณทำในสิ่งที่รักอ่ะ เมื่อคุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มๆ ไม่หลบซ่อน ไม่หลบซ่อนพลังงานของตัวคุณ ไม่หลบซ่อนแสงของตัวเองอ่ะ คุณจะฉายแสง ผมรู้สึกว่าชาวธนูมีดีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง แต่คุณอาจจะกำลังหลบอยู่เบื้องหลัง หรือยังลังเลยังไม่กล้า หรือยังไม่มั่นใจในตัวเอง แต่จริงๆแล้วผมเห็นถึงความแข็งแกร่งแสงสว่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ และผมมองว่าหลังวันที่ 8 เดือน 8 เนี่ย ประตูตรงนี้มันกำลังบอกถึงคุณตัวตนใหม่ แสงใหม่ในชีวิตของคุณเนี่ยกำลังเปิดออก ขอดูในไพ่ คำแนะนำนะครับ ไพ่พระจันทร์ ผมขอเอาใบนี้นะ ใบนี้เริ่มก่อน <laughs> สองใบนี้มันติด ราศีธนูครับ Last Quarter Moon in Sagittarius ครับ Practice Gratitude ฝึกการขอบคุณนั่นเอง โทนพลังงานของคุณเนี่ยคือการฝึกขอบคุณ อย่างที่ผมบอกว่าดาวเสาร์มันคือความอดทน มันคือการมีวินัย discipline การที่ต้องรอบางสิ่งบางอย่าง การที่ต้องทำ คือชาวธนูอะ โทนพลังงานของคุณคือธาตุไฟเนาะ ไฟเป้าหมายพุ่งชนลุยทำ แต่คุณต้องมีเขาเรียกว่ามีความอดทนด้วย ในหลายๆด้าน โดยเฉพาะด้านการเงินหรือความสำเร็จของคุณต้องใช้ความอดทนนะครับ แต่ถ้าคุณทำมันด้วยความรู้สึกเนี้ย ฝึกที่จะขอบคุณสิ่งที่คุณมี ฝึกขอบคุณตัวเอง ฝึกขอบคุณงาน ฝึกขอบคุณเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตามที่คุณได้รับ จักรวาลก็จะค่อยๆเริ่มส่งสิ่งดีๆมาให้คุณ ผมมองว่าประตูตรงนี้มันคือประตูแห่งโชคชะตาหรือการปลดล็อก ภายในของตัวคุณด้วย เพราะว่าไพ่ Strength ขึ้นมาเนี่ยคือภายในของคุณนะครับ ความแข็งแกร่งของคุณ จิตวิญญาณของคุณ นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยหัวใจของคุณนะครับ เริ่มจะเปิดรับและ ฟังเสียงของจักรวาล อีกอย่างหนึ่งเลยในการเสริมพลังงานของคุณผมรู้สึกว่าคือการรับแสงแดด แสงแดดในช่วงเย็น แสงแดดในช่วงเช้า อะไรแบบเนี้ย ไปเนี่ย ในไพ่ใบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันคือการคุยกับตัวเอง คุยตั้งคำถามกับตัวเอง นั่นแหละครับ คุณจะได้รับคำตอบบางอย่าง นี่คือข้อความสำหรับชาวธนูครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Awakening Tarot by ตั้มไว้ด้วยนะครับ